แต่ก่อนผมไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณพ่อให้ที่อยู่ประมาณไร่3งาน
อืม อ๋อจากไร่สามงานขยายออกมาเป็น
ตอนนี้ผมมีพื้นที่เกือบ 20 ไร่แล้วนะครับครับ
อู้เกือบ
แต่ก่อนใช้เคมี แต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ
ครับ ครับผมปลูกมะลิเด็กเล็กเนาะ
ครับครับครับจากมะลิครับ
ก่อเกิด
ครับ
ก่อ
ถ้าเราทำเกษตร เราผลิตเราต้องรู้จักขายด้วยนะครับครับ
เพื่อความอยู่รอดมันต้องมีขายเนาะ
ครับต้อ
ผลิตเป็นก็ต้องขายเป็น
ง ครับขายตามชุมชนแต่ตอนนี้ผมไปขายอยู่ที่กุขัน พี่น้องผมนี่จะทำดอกไม้กันประมาณ4 คน แล้วก็ มีสมาชิกทางอื่น
ครับ
เขาเห็นดีเห็นชอบเขาก็มาทำด้วยครับครับ อินทรีย์ของผมก็คือมีหัวปลาช่อน ปลานิลปลาตะเพียนปลาดุกครับ
ครับ
ทำเองครับ ผมทำมา8 ปีแล้วก็ มีกล้วย มีมะยมชิด มะปรางนะครับ และมะดันมะแซว ปลา มีกบ กำแพงสีเขียวก็คือกำแพงไผ่นะครับอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับถ้าไม่ทำกำแพง ไม้ไผ่ อารมณ์มันแรงมันก็จะตีทุเรียนให้เสียหายได้นะครับ ทุเรียนเพิ่นจะชอบ ดินเหนียวหน่อยนะครับ ครับ ปุ๋ยที่ผมใช้ทุกวันนี้ก็คือหัวปลานะครับหัวปลากับฟางนะครับ พวกปลานิลปลาช่อนเอามาทำปุ๋ยหมักเองนะครับ หน่วยงานที่คอยช่วยเหลือผมก็คือ เกษตรมาแนะนำและผมก็เอามาปฏิบัตินะครับ อุปสรรคการทำเกษตรอินทรีย์ที่นี่ตอนแรกผมก็มีอุปสรรค อยู่2อย่างนะครับ เรื่องน้ำนะครับ อุปสรรคที่2ก็คือเรื่องไฟนะครับ พอมันมีปัญหาเรื่องไฟตอนนี้ผมก็ เอาพลังแสงอาทิตย์มาช่วยเรื่องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าอุปสรรคเหล่านี้ก็คงจะหมดไปนะครับ ครับก็คือสุขภาพผมดีขึ้นนะครับ ครับจาก แต่ก่อนเคย เจ็บๆไข้ๆตอนนี้ก็ดีขึ้นมากครับพี่น้องมาผมก็ได้อธิบายบอกเรื่องที่ผมทำมานะครับถ้าผมคนหนึ่งสามารถให้เขาลดจากเคมีได้10ได้1ผมก็ยังดีครับ และถ้าเกิดงานศพงานอะไรอย่างเงี้ยบุญกฐินในวัดอย่างเงี้ย ผมก็ตัดกล้วยไป ทำบุญกับ ชุมชนด้วยครับพวกมะพร้าวอะไรนี่เขาก็มาตัดได้ครับวันเซนโดนตาอย่างเงี้ย ยอดมะพร้าวไปห่อข้าวต้มวันศาสตร์นะครับอย่างนี้ครับ ผมมีความภาคภูมิใจมากก็คือ 1 เรื่องสุขภาพของผม
ครับ
2พี่น้องที่มาดูงานที่นี่ แล้วเขาเอาไปทำตามครับ
ครับเขาก็เลยดูเป็นตัวอย่างได้เลยอ๋อ
ครับ
ครับผม
แล้วก็มีน้องชายผมอีกคนหนึ่ง
ครับอืม
ครับที่ เห็นผมทำแล้วมันเกิดผล
ครับ อืมก็คือว่าเป็นไอดอลเนาะเป็นแรงบันดาลใจทำให้คนที่ไม่คิดจะทำเกษตรเนี่ย
ครับ ครับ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  ครับ
หันมาทำเกษตรเหมือนเราได้แล้วก็ได้ดีด้วยโอ้
ครับ เกษตรผสมผสานครับ
โอ้เยี่ยมเลยใจ
สิ่งแรกนะครับเราต้องมีใจนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าว่าใจเราอยากทำ
ครับ
ทีนี้เมื่อเราชอบ
ครับ
เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับคือคนที่เขามีประสบการณ์
ครับ ครับ ใคร อยากได้ความรู้ไม่หวงเนาะ
ครับ ไม่หวงครับไม่หวงไม่หวงครับคือยิ่งให้ยิ่งได้ครับยิ่งให้ยิ่งได้
<laughs> โอ้สุดยอดเลย ครับครับยิ่งให้ยิ่งได้
ครับ
สามารถที่จะเอาเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เลยเนาะ
ครับครับครับมา
สอบถามต่างๆได้เลยนะครับ
หาผมบอกให้หมดเลยครับเพราะว่าผมไม่เก็บเอาไว้
อืม ครับ
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้เหมือน
ครับ
พระท่านว่าครับ
ครับ
ครับ
ถ้าอยากจะมาศึกษาดูงานนี่มาที่ไหนนะครับผม
ชื่อประสารสว่างภพ
อืม
เบอร์โทรก็
อืม
0943068919 ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับคุณรักษาครับ
เยี่ยม
ครับ